ครับทีนี้เราพูดถึงเรื่องสายพันธุ์ปาล์มนะครับ ว่ามันเพราะอะไรมันถึงแตกต่างอะไรกันยังไงนะครับ อาจารย์ประเสริฐจะยกตัวอย่างโดยคร่าวๆนะครับเชิญเชิญครับอาจารย์
เราจะเปรียบเทียบกับพืชซึ่ง สม่ำเสมอ อย่างพันธุ์ข้าวโพดเนี่ยเนื่องจากว่าพันธุ์ข้าวโพดเนี่ยเป็นพืชอายุสั้นนะฮะ สามเดือน นะฮะไม่เกินสี่เดือนเก็บเกี่ยว เพราะฉะนั้นการปรับปรุงพันธุ์ของข้าวโพดเนี่ยมันจะทำได้เร็วกว่าเมื่อทำกับปาล์มเมื่อเปรียบเทียบกับปาล์ม ปาล์มนี่ ข้าวโพดสามถึงสี่เดือนใช่ไหมฮะ ปาล์มนี่อายุมันเท่าไหร่ ปาล์มอายุมันยี่สิบห้าปีจะตัดสินได้จริงๆเนี่ยนะฮะ ก็จะต้องห้าหกเจ็ดแปดปี นะว่าโอเคมันจะขนาดไหนทีนี้วิธีดูนะอย่างเขาบอกอันนี้เป็นการเปรียบเทียบนะเปรียบเทียบระหว่างพันธุ์ปาล์มกับพันธุ์ข้าวโพดเพราะนั้นพันธุ์ปาล์มเนี่ยจะหาความสม่ำเสมอผมจะพูดเรื่องความสม่ำเสมอ คุณเห็นไหมครับข้าวโพดเนี่ยเห็นไหมดอกหัวเนี่ยเรียงกันยังกับไม้บรรทัดเลยไหมความสูงเท่ากันหมดเลยเห็นไหมครับ นะ คุณไปดูใกล้ๆระระดับฝักก็จะเมื่อเหมือนกัน ระดับฝักก็จะ สูงใกล้เคียงกันมากเปรี้ยเลยเหมือนไม้บรรทัดเหมือนกัน นะครับ ความสูงระดับฝักลักษณะใบก็จะต้องเหมือนกัน นะพันธุ์ข้าวโพดแต่ละพันธุ์เนี่ยมันจะแยกออกได้ชัดเจนเพราะว่าการปรับปรุงพันธุ์ข้าวโพดเนี่ยมันทำได้เร็วกว่า นะครับ เมื่อเปรียบเทียบกับปาล์มเพราะฉะนั้นทำให้มันสม่ำเสมอเนี่ย โดยการปรับปรุงพันธุ์เนี่ย ให้มันเสมอเนี่ยมันใช้เวลาที่สั้นกว่าข้าวโพดเนี่ยถ้าทำให้ดีจริงๆนะประมาณสามปีเนี่ยก็ก็จะได้แล้วที่เสมอเสมอ แต่ปาล์มก็ต้องมีเทคนิคอีกแบบ นะฮะที่จะทำให้เสมอได้ นะครับ ก็ต้องก็ก็เพื่อจะย่นเวลาแต่ถ้าไปทำแบบข้าวโพดก็ก็คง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 คนปรับปรุงพันธุ์อาจจะต้องตายก่อนนะเกิดไม่ชาติมันก็ไปทำใหม่
โอเคครับนี่นี่คือเป็นตัวอย่างแล้วนะครับ ที่เพราะอะไร
เอาไปดูไปถ่ายไปถ่ายดู
เรื่องของพันธุ์นะครับสำคัญยังไง
ไปถ่ายดูข้าวโพดใกล้ๆ
ครับ อาจารย์ประเสริฐนำไปแล้ว นะครับไปดูใกล้ๆ อาจารย์ช่วยแนะนำด้วยครับ เพราะว่าเกษตรกรจะได้รู้ว่าเออความสำคัญของพันธุ์เนี่ยเพราะอะไรต้องใช้พันธุ์
ตรงนู้นนะตรงนี้หลังนะ
ปาล์มที่ดีนะครับ
ตรงนี้นะฮะ เอาเอาเอาที่ที่ที่เห็นชัดๆเพราะนั้นถ่ายไปเนี่ยเห็นชัดๆ เอามามาดูมุมนี้ ดูไปมา ดูกันคนละพันพันไม่เสมอ มุมมุมนี้พันจะเสมอ นะฮะ ความสูงเป็นไง ใกล้เคียงกันไหม
ใกล้เคียงและเสมอกัน
นะ และคุณดูระดับฝักเป็นไง
ครับ
เปี้ยไหม ถ้าคุณทำปาล์มได้อย่างนี้นะ
อืม
มันสุดยอด
ครับ สังเกตไหมครับ ความสำคัญของพันธุ์นะครับ อาจารย์ประเสริฐนะครับ ให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ ในเรื่องของความเสมอ พันธุ์ปาล์มก็เหมือนกันนะครับ ถ้าเราได้พันธุ์ที่ดีก็จะมีความเสมอนะครับ อันนี้คืออีกตัวอย่างนะครับ ว่าทำไมในเรื่องของพันธุ์มีความสำคัญยังไงนะครับอ่ะ
ขายน้ำผึ้งไหม
ตามมาอีกนะครับ อาจารย์ <laughs> ครับ
พันธุ์ผสมเหมือนกัน อ่า
ดอกไอ้ตรงมัน ดอกมันเหมือนกระทูบเนี่ยมัน
พันธุ์ผึ้งอ๋อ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 
มันผสม
ครับ
ดอกมันอย่างนี้มันสุดเก้า
เจอเจ้าของไร่พอดี
อ่าศูนย์เก้าจุดห้านะ
ครับ
ครับเนี่ยพันธุ์ถ้าเสมอนะมันก็จะเสมอ
ครับ
นะ
มันก็อยู่กับพัน
คือเนี่ยพันธุ์ลูกผสมนะ
ครับ
เนี่ยเนี่ยเป็นพันธุ์ข้าวโพดลูกผสม
อืม ครับ
นะคำว่าลูกผสมเนี่ยนะมันใช้ได้ครั้งเดียว
อืมครับ
นะเอามีพ่อไอ้มีแม่มาต้นแม่กับต้นพ่อผสมกันแล้วก็เอาลูกไปไปขาย
ลูกไปขาย
นะลูกมาปลูกใช่ไหม
ครับครับ
เอาไปปลูกอีกทีไม่ได้นะ
ไม่ได้
เละเลย สูงสูงต่ำต่ำ
อืม
ครับมันต้องมีเขาผสมพันธุ์มาแล้ว
ใช่
เขาทำที่ผสมพันธุ์ทำตัวผู้มาพันธุ์มาแล้วขายให้เรา
เนี่ยเห็นไหม ถูกต้อง
ครับ
เนี่ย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 ระดับระดับฝักเห็นไหม
ครับ
ระดับฝักเปี้ยไหม เนี่ยแต่มันสูงอาจจะมีคาดเคลื่อนเล็กน้อย
อืม
ครับ
เนื่องจากอะไร
นั่นแหละ
เนื่องจากว่า ใส่ปุ๋ย
ไอ้ปุ๋ย
กับดินไม่เสมอ
กับมันมันมันเกิดไม่พร้อมกันแล้วอดีตมันแห้งมัน
ใช่ เพราะ นั่นแหละเวลาเวลาดินไม่เสมอให้น้ำไม่เสมอ
นั่นแหละ ครับไม่เสมอ
แต่โดยโดยส่วนตัวมันเองเนี่ยนะมันจะเสมอ
ครับ
นะระดับปากกันไหม
ครับ
นะบอยป่ะเห็นนะเห็นนะ ชัดเจนไหม
เสมอกัน โอเคครับอาจารย์
อ่าอ่าแต่ว่าโอเคมันมันอาจจะ อาจจะ ผันแปรนิดหน่อย ผันแปรไม่ได้เกิดจากพันธุ์นะครับ
ครับ
เกิดจากการให้น้ำเกิดจากการให้
เกิดจะเกิดให้น้ำให้ปุ๋ย
ครับ
ปุ๋ย
ที่การปลูกเรามันเกิดวัน
มันจะเสมอไม่ไม่
ใช่
ละวันวันละที่นั่น
ไม่มีสูงโดดออกไป
ถูกต้องไม่มีกระเด็นพั่วไม่มี
โอเค โอเคครับ
ไม่มีเห็นไหมอย่างกับไม้บรรทัดมา
ครับ
ครับ
เนี่ย
อ๋อ
นี่นี่นี่คือนี่นี่คือพันธุ์ลูกผสม
ครับ นี่คือตัวอย่าง
เนี่ยเดี๋ยวเราเรากำลังทำพันธุ์ปาล์มลูกผสมมามา
เออ
นะแล้วจะมาส่งเสริมแล้วของเราเนี่ยจะเสมอกว่า
ครับ
เสมอกว่าพันธุ์ของของคู่แข่ง
ครับ
พันธุ์ของคนอื่นเขา
อ๋อ
นะนี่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 จะอธิบายให้ฟัง เนี่ยเนี่ยเดินก็ไปเลยรับรองเลยเพี้ยเลยเพี้ยมา
ครับ
แต่ตัวหัวแปลงนี่โอเคมาอาจจะดินแน่นนิดหน่อย
ดินแน่นทางนี้ดินไม่ไม่ซุยเท่าไหร่
อ่ะ ดินแน่นแล้วก็ แล้วก็ให้น้ำ
ครับ
ไม่เสมอ
ครับ ต้อง
นะไอ้นั่นเกิดก่อน ไอ้นี่เกิดที่หลัง
ครับ โอเค
เนี่ยมัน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 ได้น้ำก่อนมันเกิดก่อนอ่ะเนี่ยต้องเอาเข้าไปตรงกลางเนี่ยจะเห็นเพี้ยเลยไหม
แปลงเสมอด้วยแปลงนั้นใครก่อนผมไอ้นั้นมัน
ครับ จะเสมอครับ
เป๊ะเลยเสมอ
เสมอดี
อ่า นี่ฮะ
เด้
นี่คือข้อดีนะครับ
เออ
เมื่อเราเปรียบเทียบกับ
ก็ไม่กว้างเท่าไหร่หรอกแค่นี้
ครับ
ปาล์มน้ำมันนะครับ ว่าทำไมเรื่องในเรื่องของสายพันธุ์มีความสำคัญยังไงนะครับ นี่คือตัวอย่างหนึ่งนะครับ ข้าวโพดก็เหมือนกันนะครับ เห็นไหมฮะจะต้องมีความเสมอ
ทุกชนิดเหมือนกันหมด
นะครับ
ถ้าทำเป็นพันธุ์ลูกผสมแล้วจะเสมอ
ครับ โอเคครับ นี่คือความสำคัญ โอเคครับ คลิปนี้ขอบคุณมากครับ
นอกจากว่าไปเลือก